สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับคุณวณิชยาปีพิมพ์ และดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สิบสาม ประชุมและติดตามโครงการที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ รวมไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการอบรมผู้ขออนุญาต ขยายข่ายสื่อสารและผู้ใช้คลื่นความถี่นะคะ เทศบาลนครอุบลราชธานีมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้พิการในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ
สามารถติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่า ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ตรวจเยี่ยมอำเภอใดบ้าง มีสองตัวเลือกคือข้อหนึ่ง วารินชำราบเขื่องใน ข้อสอง วารินชำราบสำโรง ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ตรวจเขตราชการที่ สิบสาม ประชุมกทจ.และติดตามโครงการที่อุบลราชธานี เพื่อประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และทดสอบ ขออภัยค่ะ และการสอดส่องโครงการตามยุทธศาสตร์จังหวัด วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัมพวรรณเจริญกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สิบสาม พร้อมคณะกำหนดเดินทางมาประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการตามยุทธศาสตร์จังหวัด ตามข้อเสนอแนะของกทจ.ในโครงการจัดหาแหล่งน้ำ และเพิ่มพื้นที่ชลประทาน ระบบส่งน้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านนาไฮขออภัยค่ะ บ้านนาไฮใหญ่ ตำบลหนองหาง อำเภอม่วงสามสิบ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ งานบริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติผาแต้ม โครงการส่งเสริมอาชีพการเกษตรตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตพืชเศรษฐกิจ โครงการติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และโครงการส่งเสริมการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ปีกพร้อมนี้ยังได้ติดตามการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการจัดการขยะมูลฝอย โดยการเยี่ยมชมระบบชลประทานเยี่ยมชมระบบการกำจัดขยะมูลฝอย เป็นระบบฝังกลบมูลฝอยอย่างถูกหลักสุขาภิบาล ในเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ สองงาน หกสิบเอ็ด ตารางวา บนถนนสายวารินชำราบเดชอุดม เยี่ยมชมการดำเนินโครงการส่งเสริมธนาคารอาหาร ที่บ้านท่าค้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย ซึ่งการตรวจติดตามผลการดำเนินโครงการและการประชุมกทจ.ที่ห้องประชุมจินดารัตน์ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี และเยี่ยมชมการดำเนินการดังกล่าว
จังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการอบรมผู้ขออนุญาตขยายข่ายสื่อสารและผู้ใช้คลื่นความถี่ร่วมกับกรมการปกครองเพื่อพัฒนาศักยภาพในการใช้งานวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานค่ะ วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่ห้องประชุมศูนย์จำหน่ายสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ จังหวัดอุบลราชธานี นายคันฉัตรตันเสถียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมผู้ขออนุญาตขยายข่ายสื่อสาร และผู้ใช้คลื่นความถี่ร่วมกับกรมการปกครอง จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อพัฒนาศักยภาพในการใช้งานวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำประจำจังหวัด ประจำอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน โดยเฉพาะสถาน สถานการณ์ฉุกเฉิน และเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกรมการปกครอง ในฐานะผู้ดูแลและบริหารโครงข่ายกับทุกภาคส่วนในจังหวัด พร้อมทั้งยังมีการขยายเครือข่าย การประสานงานจากจากข่าวในภารกิจการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายใน ทั้งนี้กรมการปกครองได้ติดตั้งเครื่องมือสื่อสารพร้อมกับอุปกรณ์สนับสนุนการปฏิบัติงานของจังหวัดและอำเภอ ได้แก่เครื่องรับส่งวิทยุสื่อสารชนิดติดตั้งประจำที่ ชนิดมือถือ ชนิดติดรถยนต์ และติดตั้งระบบเสาอากาศวิทยุที่ศาลากลางจังหวัด และที่ทำการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ รวมทั้งอนุญาตให้จังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน รวมไปถึงหน่วยงานสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมใช้คลื่นความถี่และโครงข่ายวิทยุสื่อสาร ในการติดต่อสื่อสารและการสั่งการการรายงานสถานการณ์ การปฏิบัติงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีจัดประชุมหารือแนวทางการเผยแพร่และการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานในส่วนภูมิภาคและการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมเจ้าคำผง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสุรพันธ์ ดิษมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการประชุมชี้แจงแนวทางการประชาสัมพันธ์ แก่ส่วนราชการประจำจังหวัด ผู้แทน ยี่สิบ กระทรวง ในระดับจังหวัด โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดประชุมเพื่อให้หน่วยงานราชการในระดับจังหวัดเร่งประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานที่ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลไปแล้ว หรือกำลังดำเนินการเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการแก้ไขปัญหาของประชาชน ตลอดจนการหารือของผู้แทนหน่วยงานในภูมิภาค ยี่สิบ กระทรวง ได้ซักซ้อมความเข้าใจแนวทางการเผยแพร่ และการประชาสัมพันธ์ผลของงานหน่วยงานในส่วนภูมิภาค ทั้งนี้การส่งข้อมูลข่าวสารส่วนราชการประจำจังหวัด ผู้แทน ยี่สิบ กระทรวงในระดับจังหวัดจะนำไปเผยแพร่หน่วยงานละไม่เกิน สาม จำนวน สาม ข่าว ของทุกวันจันทร์ให้กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อจะได้นำไปเผยแพร่ผ่านสื่อให้กับประชาชนได้ทราบอย่างแพร่หลาย นอกจากนั้นจะได้มีการอบรมความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเขียนข่าว ถ่ายภาพโทรทัศน์และภาพนิ่ง ให้กับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงาน ยี่สิบ กระทรวง โดยใช้งบบริหารงานแบบบูรณาการจังหวัดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมสัมมนาวิชาการด้านการระบาดวิทยาระดับเขตค่ะ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงแรมเนวาดาโฮเทล จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์สรายุทธอุตมังคพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาด้านวิชาการระบาดวิทยาระดับเขต และการประชุมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรฟื้นฟูระบาดวิทยา และการจัดการทีมเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่ ทั้งนี้การสัมมนาดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของทีมเฝ้าระวัง สอบสวนเคลื่อนที่เร็วในด้านการเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรค และภัยสุขภาพ จัดเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำเนินงานสอบสวนโรคของหน่วยงานสาธารณสุขในระดับจังหวัด อำเภอ และเป็นโอกาสในการสร้างความร่วมมือพัฒนางานสาธารณสุขระหว่างประเทศ ตามพื้นที่ชายแดน คือเมืองคู่ขนานได้แก่เมืองคำม่วนและแขวงสาละวัน ขออภัยค่ะ และแขวงและแขวงสวรรณเขต และแขวงจำปาสัก ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนระบบควบคุมโรคของประเทศ และพื้นที่ตามแนวชายแดนให้เกิดความขัดเข้มแข็ง และรู้เร็วและตอบโต้เร็ว เพื่อการจัดการภาวะฉุกเฉินต่างๆที่เกิดขึ้นให้ได้รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ ไม่เกิดการระบาดของโรคในวงกว้าง โดยเฉพาะโรคที่เป็นปัญหาใหม่ๆ ได้แก่อีโบลา คอตีบ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีทีม อาร์ เอส อาร์ อาร์ ที ที่มีประสิทธิภาพ มีความรู้ทักษะในการดำเนินงาน ด้านการระบาดวิทยา ให้ได้มาตรฐานที่กำหนด และเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างทีม เอส อาร์ อาร์ ที ของทั้งสองประเทศ
นะครับเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในการจัดประชุมวันนี้นะครับ เป็น ประชุมของงานวิชาการเนาะนะครับ วิชาการระดับเขตนะครับ พอดีโชคดีนะครับ เราได้ เพื่อนบ้านนะครับสปปลาวมาร่วมด้วยนะครับ คือ จำปาสักสวรรณเขต แล้วก็แขวงคำม่วนนะครับสามที่มาร่วมมาร่วมด้วยนะครับ ก็เลยทำให้วิชาการนี้คึกคักเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามีผลงานนะครับในการสอบสวน โรคต่างๆนะครับ ของสปปลาวด้วยนะครับ อย่างเช่นที่น่าแปลกก็เช่นงูกัดเนี่ยก็มีเป็นต้นนะครับ อาหารเป็นพิษนะครับไข้หวัดใหญ่เป็นต้นนะครับโรคก็คล้ายๆประเทศไทยนะครับคล้ายๆกัน แต่ว่าเราทำให้เรารู้ว่าเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีโรคคล้ายๆกัน มาลาเรียก็เหมือนกันนะครับ เราจะได้รู้ ว่าเพื่อนบ้านในขณะนี้มีไข้หวัดใหญ่แล้วระบาดเรามีไหมนะครับ เป็นต้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือมาลาเรียระบาดที่อุบลเราเนี่ยฝั่งนู้นนะครับจำปาสักมีไหมนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เราจะได้รู้ด้วยกันว่ามันมันเยอะมากมายขนาดไหนไข้เลือดออกเนี่ยเป็นต้นครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ
เรามีการบูรณาการไหมคะกับตามชายแดน
อ๋อบูรณาการอยู่ครับผมทุกด่านเลยนะครับทุกด่านเลยไม่ว่าจะเป็นที่ช่องเม็กนะครับ แล้วก็ที่มุกดาหารแล้วก็ที่นครพนมนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับนะครับ เพราะว่ามันต้องทำเพราะว่ามันมีกฎของอนามัยโลกอนามัยระหว่างประเทศนะครับ ไอ เอช อาร์ สองพันห้า เนี่ยนะครับให้เราพัฒนาในความร่วมมือต่างๆนะครับ ในการที่จะส่งข้อมูลซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆนะครับ บางที่ก็ส่ง สิบแปด โรคบางที่ก็ส่ง สิบ โรคก็แล้วแต่นะครับ ในการร่วมมือกันแต่ละช่องทางครับ
เทศบาลนครอุบลราชธานีมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้พิการในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้พิการ วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาบรรดาญาติผู้พิการและผู้พิการในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีได้มาขอรับเบี้ยยังชีพผู้พิการรายละ ห้าร้อย บาท จากเทศบาลนครอุบลราชธานีที่อาคารป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้พิการที่มีรายได้ไม่เพียงพอกับค่าครองชีพ ไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ หรือโอนเข้าทางบัญชีธนาคาร หรือนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง ดังนั้นจึงขอให้ผู้ที่ยื่นเรื่องขอรับเบี้ยยังชีพผู้พิการ ณ บริเวณอาคารป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครอุบลราชธานี เฉพาะผู้ยื่นความประสงค์ขอรับเงินสดด้วยตนเอง หรือรับเงินสดโดยบุคคลที่ได้รับอำนาจจากผู้มีสิทธิ์ โดยปัจจุบันได้มีผู้พิการในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวน หนึ่งพัน กว่าราย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการโอนเข้าบัญชีธนาคารและอีกประมาณกว่า หนึ่งร้อย ราย ที่มารับเองจากจากเทศบาลนครอุบลราชธานี ซึ่งคาดว่าในปีนี้จะเร่งให้มีการโอนเข้าบัญชีผู้พิการหรือญาติให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้พิการเอง เป็นการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง รับเงินด้วยตนเอง ทั้งนี้หากรับเงินด้วยตนเองผู้ที่ขอรับเบี้ยยังชีพผู้พิการ จะต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชนผู้มีสิทธิ์ พร้อมลงชื่อสำเนาถูกต้องจำนวนหนึ่งฉบับ กรณีมอบอำนาจต้องมีใบมอบฉันทะ และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบและผู้รับมอบบัตรรับรองการลงทะเบียนที่แสดงหมายเลขลำดับการยื่นเรื่อง บัตรสีเหลือง สำหรับผู้แจ้งความประสงค์รับเบี้ยยังชีพ โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ในนามผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจก็ได้
ผู้สื่อข่าวจากชมรมผู้สื่อข่าวส่วนกลางจังหวัดอุบลราชธานีเลี้ยงอาหารกลางวันแด่ผู้พิการค่ะ ผู้สื่อข่าวสำนักต่างๆจากชมรมผู้สื่อข่าวส่วนกลางจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยนางสาววีนัทเอี่ยมสะอาดประธานชมรมผู้สื่อข่าวส่วนกลางเลี้ยงอาหารกลางวันแด่ผู้พิการที่สถานสงเคราะห์คนพิการจังหวัดอุบลราชธานีบ้านอุบลฮักแพงโดยมีว่าที่ร้อยตรีบุญเลิศธงสะอาดผู้ปกครองสถานสงเคราะห์คนพิการจังหวัดอุบลราชธานีบ้านอุบลฮักแพง นำผู้พิการภายในศูนย์จำนวนหนึ่งร้อยสิบสองคนร่วมรับประทานอาหารกลางวันในวันนี้ทางชมรมผู้สื่อข่าวได้นำเมนูอาหารส้มตำไก่นึ่งลูกชิ้นและขนมเค้กมาร่วมรับประทานอาหารกับผู้พิการบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองสร้างความประทับใจให้กับผู้พิการเป็นอย่างมากโดยการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในครั้งนี้ทางชมรมผู้สื่อข่าวส่วนกลางจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ของสมาชิกมาร่วมกันจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันแด่ผู้พิการเพื่อเป็นการทำบุญและสร้างสาธารณประโยชน์แก่สังคมเนื่องในวันนักข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ช่วงนี้มาติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบ บาท หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เนื้อหมูสันนอกค่ะ ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ส่วนราคาปลา ปลานิลราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบ บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละห้าสิบ บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละเก้าสิบ บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละแปดสิบ บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบ บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละแปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์สอง ราคาถาดละหนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สาม ราคาถาดละหนึ่งร้อยบาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีกิโลกรัมละสามสิบ บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละสี่สิบห้า บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละยี่สิบ บาทค่ะ
มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับจังหวัดอุบลราชธานี อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่ง ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบนาที
ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จะจัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนรุ่นที่ สามสิบสอง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้เปิดรับสมัครเยาวชน อายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี ที่สนใจเข้าร่วมเรียนรู้และพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อาทิ กิจกรรมดูดาว จุลินทรีย์แสนสนุก เคมีน่ารู้ ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ และนานาสารสัตว์เป็นต้นสอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ และ หนึ่งสี่สามหนึ่ง วัดชัยมงคลจัดโครงการปลูกต้นกล้าสร้างธรรมทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาเป็นสามเณรจำนวน สองร้อย คน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดชัยมงคลเยาวชนที่สนใจจะเข้าร่วมบรรพชาสามเณร สอบถามเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ สำนักงานเลขานุการเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง สี่ หก ศูนย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด อุบลราชธานีขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมอบรมหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการโยคะเพื่อสุขภาพ ค่าลงทะเบียน สามพัน บาท รวมอาหารและที่พัก อบรมวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมดเขตรับสมัครวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มจัดการความรู้และการศึกษาด้านสุขภาพ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก ห้า สาม ห้า ห้า ในวันและเวลาราชการ วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบประกาศรับสมัครสอบคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปวชและปวส ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อด้วยตนเองที่งานทะเบียนวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการรับสมัครถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง สาม หก แปด สาม และ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง สี่
และไปติดตามรอบวันทันข่าวประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
คณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยมีดร.วิโรจน์ มโนพิโมก คณบดีคณะบริหารศาสตร์ นำบุคลากรและนักศึกษาให้การต้อนรับ รองศาสตราจารย์ ดร.สุภวัฒนากร วงศ์ธนวสุ คณบดีวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษาจากวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภายใต้โครงการศึกษาดูงานหน่วยงานเทียบเคียง เพื่อศึกษาจากประสบการณ์ตรงและแลกเปลี่ยนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนความรู้ แนวทางในการพัฒนางานของตน ซึ่งจะช่วยให้งานเกิดประสิทธิภาพนำไปสู่การเพิ่มสมรรถนะของวิทยาลัย ระบบประกันคุณภาพการศึกษา และแนวปฏิบัติที่ดีของผู้บริหาร วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น และคณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นอกจากนี้ทั้งสององค์กรได้ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านประกันคุณภาพการศึกษา โดยผู้บริหารทั้งสองสถาบัน และร่วมลงนามในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เครือข่ายความร่วมมือพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ระดับนักศึกษา โดยนายกสโมสรนักศึกษาทั้งสองสถาบันด้วย เพื่อสร้างเครื่องยืนยันในความสัมพันธ์ และเป็นแนวทางการดำเนินการความร่วมมือระหว่างสองสถาบันต่อไป วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายให้คณะผู้บริหารเทศบาลนครอุบลราชธานี นำโดยนางธารณีปรีดาสัน รองนายกเทศมนตรี นายนิเวศสุพัฒน์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายสุรชัยยิ้มเกิด เลขานุการนายกเทศมนตรี นางกัลยาบุญเทียมผู้เชี่ยวชาญ ประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาวิกฤตลำมูลน้อยและปัญหาสิ่งแวดล้อม ในห้องประชุมสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี ทั้งนี้คณะทำงานดังกล่าวมาจากแต่ละส่วนการงานของเทศบาลนครอุบลราชธานีที่แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อติดตามป้องกันและแก้ไขปัญหาวิกฤตลำมูลน้อยที่ผลจากการตรวจสอบคุณภาพน้ำพบว่าแหล่งน้ำมีคุณภาพลดต่ำลงเนื่องจากปัญหาการปล่อยน้ำเสียโดยไม่ผ่านการบำบัดลงสู่มูลน้อยอีกทั้งมูลน้อยเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาเพื่อบริการประชาชนในเขตเมืองทำให้ต้องเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายพรชัยโคสุรัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมทีมงานเลขานุการ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนการงานวิศวกร เจ้าหน้าที่ สำนักการช่างเทศบาลนครอุบลราชธานี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกันลงพื้นที่บริเวณศาลาประชาคม ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเตรียมทำการปรับปรุงภูมิทัศน์เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชาวอุบลราชธานี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ทำการรื้อรั้วกั้นระหว่างพื้นที่ศาลาประชาคมเดิมกับพื้นที่ศาลหลักเมืองอุบลราชธานีออกเพื่อเตรียมปรับปรุงพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ให้เป็นลานคนเมืองเป็นพื้นที่สีเขียวให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้พักผ่อนและเก็บภาพเป็นที่ระลึก คณะทำงานโครงการเติมฝันปันรักร่วมกันจัดเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการ ในโอกาสนี้คุณครูปุญญนุชภูธาคุณานนท์จากโรงเรียนบ้านคำคาและคณะได้ร่วมสมทบทุนโครงการจำนวน สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เพื่อจัดซื้อสาธารณูปโภคต่างๆ พร้อมด้วยเสื้อผ้าและขนม นอกจากนี้อาจารย์ชูศักดิ์อาจารย์นิพากาบยุบลได้ร่วมมอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งชุด และคุณสมชาติคุณสุจิตราเบญจถาวรอนันต์จากไกด์อุบล ดอทคอม ร่วมมอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งชุด จากนั้นคุณสงัดสิมมณีจากคลังน้ำมันปตท.อุบลราชธานีได้ร่วมมอบผ้าห่มและออมสินก๊อตจิจำนวนห้าสิบชุด โดยมีนางสาวพรรณีชารีแก้วรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีและนายอาคมสวัสดิ์มงคลผู้อำนวยการกองกลางร่วมรับมอบ นายคำยืนวงชาลีผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการผลิตแอปพลิเคชันเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือในระบบ Android ณ ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง สำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง ตามที่เช้าวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้า บ้านธาตุน้อย หมู่ แปด ตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีหมดทั้งหลัง ขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในบ้าน และไม่สามารถนำเอาสิ่งของภายในบ้านออกมาได้ด้วยนั้น วันนี้ครอบครัวนางสาวสิรินสิริ สารรักษ์และน้องโซเนีย นักเรียนอนุบาลสอง เหลือเสื้อผ้าใส่อยู่บ้านและไปโรงเรียนชุดเดียว ใส่มาสามวันแล้วตั้งแต่วันศุกร์ก่อนไฟไหม้ จึงขอความเมตตาภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี หกศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่สี่สี่ห้า นางสาวสิรินสิริสารรักษ์ โทร ศูนย์แปดเก้า เก้าเจ็ดสอง หกเก้าหนึ่งเก้า เมืองอุบลราชธานีติดตั้งเครื่องนับเวลาถอยหลังสัญญาณไฟจราจร บริเวณสี่แยกวนารมและดงอู่พึ่งแล้ว น่าจะช่วยทำให้รถที่จอดรอสัญญาณไฟ สามารถทราบเวลาของสัญญาณไฟล่วงหน้า ว่าอีกกี่วินาทีจะได้สัญญาณไฟเขียว เพื่อจะได้เตรียมตัวออกรถ ทำให้สามารถเคลื่อนตัวออกได้เร็วและต่อเนื่องขึ้นหรือทราบเวลาล่วงหน้าว่าอีกกี่วินาทีจะเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟแดง จะได้พร้อมหยุดรถเพื่อลดอุบัติเหตุแก้ไขปัญหาจราจร
มาถึงช่วงของเฉลยคำถามประจำวันกับคำถามที่ได้ถามไปว่า ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสาม ตรวจเยี่ยมตรวจเยี่ยมที่อำเภอใดบ้างค่ะคำตอบคือข้อที่หนึ่งอำเภอวารินชำราบและอำเภอเขื่องใน คุณผู้ชมสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ท้ายข่าวในวันนี้ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮักอุบล ดอท คอม และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี อุบล วันนี้หมดเวลาของตัวข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ